ในข้อ 9A นะครับ ถามว่าหลังจากเวลา 10 นาฬิกาไปกี่นาที ที่เข็มยาวกับเข็มสั้นจะทำมุมกัน 24 องศาเป็นครั้งแรก เด็กๆลองนึกครับ เข็ม2เข็มเนี่ย เข็มอะไรที่มันหมุนเร็วกว่ากัน เข็มไหนที่มันหมุนเร็วกว่า คำถามครูยากขนาดนั้นเลยเหรอ เข็มอะไรที่มันหมุนเร็วกว่ากันระหว่างเข็มยาวกับเข็มสั้นเนี่ย เข็มยาวกับเข็มสั้นอะไรที่มันหมุนเร็วกว่ากัน
เข็มสั้นค่ะ
เฮ้ยนึกไม่ออกจริงๆอ่ะ เข็มสั้นหมุนเร็วกว่าเข็มยาวเหรอ นึกดิ
ยาวครับ
เอาละมันไม่สั้นก็ยาวแหละ ลองนึกภาพเนาะ ถ้าเอาแค่15นาทีครับสมมติเล่นๆนะเวลาเท่าๆกัน15นาทีอ่ะ เอาไม่เอา30นาทีก็ได้30นาทีเนี่ยครับ เข็มสั้นมันหมุนได้ขนาดไหน30นาที จากเลข10มันจะไปถึงเลข11ไหม ไม่ถึง30นาทีมันจะหมุนมาได้แค่ครึ่งช่องใช่ไหม ขณะที่ถ้าเป็นเข็มยาว30นาทีเท่าๆกันมันหมุนไปได้กี่ช่อง กี่ช่องใหญ่ลองนึกดู30นาที ครึ่งช่องเองเหรอ เข็มยาวนะจ๊ะ เข็มสั้นคือเข็มชั่วโมง เข็มยาวคือเข็มนาทีใช่ไหม30นาที สมมุติเราสตาร์ทที่ตรงเลข12เนี่ย30นาทีเข็มยาว มันจะไปอยู่ที่เลขอะไรแล้ว เลข6มันหมุนได้ครึ่งรอบแล้วใช่ไหม คือหมุนได้6ช่องเลยอ่ะ มันจะบ่ายเบนหมุนมาจนถึงตรงนี้เลย ตำแหน่งเดิมอยู่เลข12ผ่านมา30นาทีมันจะมาอยู่ที่เลข6ขณะที่30นาทีเท่าๆกัน เข็มสั้นมันได้แค่ครึ่งช่องเอง งั้นครูถึงตั้งคำถามก่อนว่า เข็มชนิดไหนที่มันเดินเร็วกว่ากันมันหมุนเร็วกว่ากันเข็มชนิดไหนครับ เข็มยาว เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนเป็นนักวิ่งอ่ะ เข็มสั้นเนี่ยเหมือนเต่า ต่อให้นำอยู่ข้างหน้า ต่อให้นำอยู่ข้างหน้าเข็มยาวเหมือนกระต่ายกระต่ายวิ่งตามมาข้างหลังนะ แต่กระต่ายสามารถจะไล่กวดทันได้ใช่ปะ เพราะกระต่ายวิ่งเร็วกว่า เดี๋ยวพอมันกวดทันแล้วเดี๋ยวมันก็แซง โอเคไหมครับ เหตุผลเพราะเข็มยาวมันวิ่งเร็วกว่าเข็มสั้นนะครับ ถึงแม้เข็มสั้นจะเคยมีมุมที่เยอะกว่า แต่อีกสักพักหนึ่งมันก็สามารถเข็มยาวมันก็สามารถที่จะแซงแล้วก็มีมุมที่เยอะกว่าได้ นะครับ อ่ะ ผู้สมมุตินะครับว่า ตอนนั้นนะครับ นึกถึงตอน 10 โมงก่อนนึกถึงตอน 10 โมงพอดีเป๊ะก่อนนะ จะได้ไม่เกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะ24 องศา มันเกิดแบบภาพนี้ได้หรือไม่ มีเข็มสั้นอยู่แถวนี้นะ แล้วเข็มยาวอยู่ราวๆนี้ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อจะได้มุมประมาณสัก24 องศา หรือว่าน้อยกว่านั้นอีกนะให้แคบลงมาอีก จะได้ไม่เกิดข้อสงสัยว่านี่ไงครับคุณครู24 องศา เนี่ยเกิดภาพแบบนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ไม่ได้ครับภาพแบบนี้เกิดไม่ได้ ทำไมภาพแบบนี้ถึงเกิดไม่ได้ลองมาดูกัน ตอน 10 โมงเป๊ะเลยนะ 10 โมงเป๊ะเลยนะ เข็มสั้นมันจะชี้ที่เลข 10ใช่ป่ะ ขณะที่เข็มยาวมันจะชี้ที่เลข 12มันจะแตกต่างกันอยู่2ช่องใหญ่ใช่ไหม2ช่องใหญ่ก็เป็นมุมเท่ากับ ช่องใหญ่ละ30นั้นตอนนี้ทำมุม60นะ โอเคป่ะ เวลาผ่านไปนะครับ เข็มสั้นมันก็เดินเข็มยาวมันก็เดินมุมมันย่อมเปลี่ยนไปแน่นอนครับ ตอนนี้ความแตกต่างของมุมเนี่ย60 องศา ตอนนี้นะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับ มุมตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าเข็มยาวมันเดินได้เยอะ แต่เข็มสั้นมันขยับได้น้อย เช่น เข็มยาวมันบ่ายเบน มาขนาดนี้ เข็มยาวบ่ายเบนมาได้เป็นมุมองศาขนาดนี้ เข็มสั้นมันได้น้อยกว่านั้นเยอะเลย เข็มสั้นอาจจะได้มุมเล็กๆแค่นี้เอง เข็มสั้นอาจจะได้มุมมันเล็กนิดเดียว เข็มสั้นขยับมานิดเดียว ดังนั้น จากที่มันเคยทำมุมกัน60ตอนนี้มุมมันจะเล็กกว่า60แล้วครับ ไปขอโทษมุมมันจะใหญ่กว่า60แล้ว โทษทีมุมมันจะใหญ่กว่า60แล้วครับ อ่ะลองนึกดูนะ เช่น เดิมเนี่ยมันแตกต่างกันอยู่60องศาใช่ไหม พอเข็มสั้นขยับมาแต่มันขยับมาได้นิดเดียว อย่างเช่นขยับมา5องศา ถ้าเข็มยาวอยู่ที่เดิม มุมระหว่างเข็มจะเป็น60ลบ5แต่ไม่ใช่ เข็มยาวมันก็เดินไปด้วยแล้วมันเดินได้มากกว่า5องศาด้วย อย่างเช่น มันเดินเป็น12 เท่าอ่ะ เข็มยาวมันเดินได้เป็น12เท่าของเข็มสั้นอ่ะเนี่ยลองคิดเทียบดิ ที่1นาทีเท่ากันอ่ะ1นาทีเท่ากัน เข็มยาวเดินได้เป็น12เท่าของเข็มสั้นเห็นไหม นึกออกไหมครับ ไอ้นี่ครึ่งองศาไอ้นี่6องศา มันต่างกัน12เท่าเลยนะ ถ้าสมมติว่าเข็มสั้น เดินไปได้5องศา อ่ะสมมติถ้าเข็มสั้นเดินมาได้4องศาอ่ะ เข็มยาวมันต้องเดินไปได้12เท่าของ4คือ48จากเดิมตอน10โมงเป๊ะทำมุม60องศา แต่ในเวลาตอนนี้ไม่ใช่หรอกครับมุมมันจะยิ่งเกินครับ นะครับ มันจะกลายเป็น104องศาไปแล้ว ไม่มีทางที่มุมมันจะลดลงมาเป็น24องศาในช่วงต้นๆตรงนี้เลยครับไม่มีเลยครับ โอเคไหมครับ ดังนั้นการเกิดมุม24องศาจะไม่ได้เกิดในช่วงต้นๆชั่วโมงหรอก จะไม่มีทางเกิดภาพแบบอย่างเงี้ย แล้วจะได้มุมในช่วงแถวๆนี้ เป็น24องศาอะไรแบบนี้ไม่มีทางครับ ต่อให้ตรงนี้เล็กกว่านี้ลงมาอีก อย่างเงี้ย มุมที่ได้ตรงนี้ยังไงก็ไม่มีทางเกิด24องศาครับ เพราะหลัง10โมงไปแล้วช่วงต้นชั่วโมงนะ มุมมันจะยิ่งเพิ่มจาก60เป็นมากกว่า60อย่างเช่นที่ยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยครับ เพราะเข็มยาวมันเดินเร็วแต่ที่เข็มสั้นมันเดินช้า นะครับ การเกิด24องศาครั้งแรก มันเกิดตอนที่ เข็มยาวซึ่งเดินเร็วมาก โอ้ไล่มาแล้วครับไล่มาแล้ว แต่ยังตามไม่ทันเข็มสั้นนี่คือตอนแรกครับ ยังตามไม่ทันเข็มสั้น ตอนนี้มุมเข็มยาวจะน้อยกว่ามุมเข็มสั้นนี่คือครั้งแรกครับ เนี่ยมุมเข็มยาว ถึงแค่ตรงนี้ แต่มุมเข็มสั้นวัดจากแนวอ้างอิง เดินเลยเข็มยาวไปอีกเห็นปะ ดังนั้นในจังหวะแรกนั้นน่ะ มุมเข็มสั้น จะมากกว่ามุมเข็มยาว เข็มสั้นยังเดินไม่ทันเข็มยาวในครั้งแรก ขอโทษเข็มยาวยังเดินไม่ทันเข็มสั้นนะครับในครั้งแรกนะครับ เข็มยาวยังไม่ได้วิ่งผ่านเข็มสั้นนะ ครั้งแรกเข็มยาวกำลังไล่กวดมาแล้วแต่ยังไม่ได้ทันเข็มสั้น ยังไม่ได้วิ่งผ่านเข็มสั้นนี่คือการเจอกันนี่คือการ ทำมุม24องศาเป็นครั้งแรก มุม24อยู่ตรงไหน ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ24องศา นี่คือตอนครั้งแรกครับ นี่คือตอนครั้งแรก เข็มยาวไล่กวดมาแล้ว เข็มยาวไล่กวดเข็มสั้นมา แต่ยังไม่ถึงเข็มสั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ มุมเข็มสั้นจะมากกว่ามุมเข็มยาว ส่วนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้น เข็มยาวแซงเข็มสั้นไปเรียบร้อยครับ อีกครั้งหนึ่ง ก็อย่างเช่นอย่างนี้ครับ แซงไปแล้วครับ อีกครั้งหลังนะครับ ภาพคร่าวๆครับภาพคร่าวๆ ครั้งที่สอง เข็มยาว วิ่งผ่านเข็มสั้นไปแล้ว แซงเข็มสั้นไปแล้ว วิ่งเลยเข็มสั้นไปแล้ว แล้วตอนนั้นก็มุมก็เยอะกว่าเข็มสั้นอยู่24องศา เพราะฉะนั้นในครั้งที่สองเนี่ย มุมเข็มยาวจะเยอะกว่ามุมเข็มสั้น ที่โจทย์ถามตอนครั้งแรกใช่ไหมครับ เนี่ย ตอนครั้งแรกแปลว่าถามตอนนี้ ถามตอนเหตุการณ์นี้ นะครับ นั่นก็คือต้องใช้มุมเข็มสั้นเป็นตัวตั้งลบด้วยมุมเข็มยาวนะเพราะมุมเข็มสั้นมันเยอะกว่านะ โอเค เราสมมุติเลยครับ เริ่มทำเลยนะครับ สมมุติตรงกับเวลา 10 นาฬิกา x นาที ที่ตอนครั้งแรกเนี่ยนะครับให้มันตรงกับเวลานี้นะ 10 นาฬิกา x นาที เพราะฉะนั้น มุมเข็มยาว มันจะเอาเลขนาทีคูณด้วย6 6คูณเลขนาที จึงเท่ากับ6คูณด้วย x ก็เป็น 6x องศา นี่มุมเข็มยาว ขณะที่มุมเข็มสั้นมันต้องมองก่อนครับว่ากี่ช่องใหญ่ กับอีกกี่นาที มุมเข็มสั้น มันจะเกิน10ช่องใหญ่แล้วถูกป่ะ ตอนที่เข็มสั้นมาอยู่ตรงเนี้ย มันจะเกิน10ช่องใหญ่มาแล้วใช่ไหม เกินมาอีก x นาทีใช่ป่ะ10ช่องใหญ่กับอีก x นาทีนะครับ10ช่องใหญ่ช่องใหญ่ละ30องศา x นาทีแต่ละนาทีเข็มสั้นมันจะหมุน 0.5 องศา งั้นมุมเข็มสั้นก็จะเป็น 0.5x บวก 300 นี่มุมเข็มสั้น ครั้งแรกนั้น มุมเข็มสั้นจะมากกว่ามุมเข็มยาวนะครับเกิดจากการที่ เข็มยาวไล่กวดมาแล้วแต่ยังมาไม่ถึงเข็มสั้นนะครับ แต่ห่างกันเนี่ยเป็นองศาเนี่ย24องศา นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้มุมเข็มสั้นจะมากกว่ามุมเข็มยาวนะครับจึงต้องใช้มุมเข็มสั้นลบมุมเข็มยาวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเขียนสมการมันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ เอามุมเข็มสั้นตั้งลบมุมเข็มยาว แล้วบอกว่าเท่ากับ24องศา มุมเข็มสั้น 0.5x บวก300ไปลบกับมุมเข็มยาวคือ 6x เท่ากับ24เปิดวงเล็บ 0.5x บวก300 ลบ 6x เท่ากับ24ตัวเลขย้ายไปฝั่งนู้นนะครับก็เป็น 0.5x ลบ 6x เท่ากับ24ลบ300น้อยลบมากต้องติดลบ ถ้าเป็น300ตั้งลบ24มันจะได้276เพราะฉะนั้นกลับกันถ้าเอา24ลบ300มันก็จะติดลบ276 ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าใช้ 6x ลบ 0.5x อันนี้มันมากลบน้อย มันจะได้ 5.5x แต่นี่เอาน้อยลบมาก เอา 0.5x ซึ่งน้อยกว่าเป็นตัวตั้ง มันก็เลยได้ติดลบ 5.5x ย้ายลบ 5.5 มาเป็นตัวหาร ลบกับลบชนิดเดียวกันหารกันจะได้ชนิดบวก พวกติดจุด5เราใช้วิธีการคูณ2เอา552ส่วน11แป๊บนึงนะครับ กดเพิ่มหน้าไม่ได้แป๊บเดียว โอเคเพิ่มหน้าได้แล้ว เพราะฉะนั้น x จึงเท่ากับ50เศษ2ส่วน11 x คือจำนวนนาทีเราตั้งไว้ว่า เนี่ยลองย้อนกลับดูเราตั้งไว้ว่าตรงกับเวลา 10 นาฬิกา x นาทีใช่ไหม x คือจำนวนนาทีครับ ที่มันจะทำมุม24องศาเป็นครั้งแรกนะตอน 10 นาฬิกา x นาที ทำมุม24องศาครั้งแรก ในเวลา 10 นาฬิกา x นาที ก็คือเวลา 10 นาฬิกา50เศษ2ส่วน11นาที 50 นาทีกว่าแต่ยังไม่ถึงนาทีที่51เกี่ยวกับมุมระหว่างเข็มถ้าจะออกก็ออกสองลักษณะเนี้ย บอกเวลามาเลยแล้วให้หามุม กับอันนี้กลับกันบอกมุมให้หาเวลา ไอ้บอกมุมให้หาเวลามันจะยากกว่าหน่อย แต่หลักการเดียวกัน